สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเรายังเรียนกันอยู่ในเรื่องอักษรนำนะคะ วันนี้จะเป็นอักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม วงล้ออักษรนำกันค่ะ เดี๋ยวเป็นอย่างไรไปเรียนพร้อมๆกันเลย เอานะคะ วันนี้นะคะเป็นวงล้ออักษรนำนะคะ คือหอนำนะคะ หอนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ อักษรต่ำเดี่ยวมีตัวอะไรบ้างคะ งองู นอหนู ยอหญิง มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะ ในรูปภาพวงล้อนี้นะคะมีรูปดอกกุหลาบใช่ไหม แล้วเขาชี้ไปที่อะไรเอ่ย ชี้ไปที่ แหลมแหลม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ คำนี้ มีสระอามอม้า เขาเรียกว่า หนามนั่นเอง อ้าว หอตัวนำตัวอะไรคะ หอนอ นะคะ หอนอ อามอหนามนะคะ หอนอก็หนอใช่ไหมคะ หนออามอ หนาม หอนออามอ หนามนะคะ หอนำนอนั่นเอง ต่อไปรูปต่อไป รูปอะไรเอ่ย โหยง่ายมากเลย คำว่าอะไรคะ อนอ คำว่า หมอนนะคะ หอนำมอ หอมออนอ หมอน นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไป รูปอะไรคะ รองเท้าใช่ไหม แต่เขาชี้ไปที่อะไรเนี่ย มันเหมือนเป็นยางใช่ไหมคะ มันมีลักษณะเป็นยังไง เหนียวใช่ไหม อ้าว เหนียว หอนำอะไรคะ หอนอ เอียวอ เหนียวนะคะ หอนำนอนะคะ หนอ เอียวอ เหนียวนะคะ หอนอ เอียวอ เหนียว ต่อไป รูปอะไรเอ่ย ไม่ยากเลย วอแหวนกอไก่ หมวก หอ มอ อัวกอ หมวก ต่อไปค่ะ รูปอะไรเขาชี้ไปที่อะไรคะ เขาชี้ไปที่อะไรเอ่ย คำนี้คือคำว่า หลอดนะคะ หอ ลอ อดอ หลอด ต่อไป รูปอะไรคะ รูปอะไร สระแอนอหนู แหวน หอ วอ แอนอ แหวน ต่อไป วิรูปเด็กทำไมคะ เหมือนตกใจ แต่ว่าเขาชี้ไปที่อะไรคะเนี่ย สระอะงองู ชี้ไปที่อะไร เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรคะ อ้าวเรียน เร็ว เรียกว่าอะไร เร็ว หลัง หอ ลอ อะ ง หลังนะคะเขาชี้ไปที่หลังนั่นเอง ต่อไปผู้ชายเขาชี้ไปที่อะไรเนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะ หอนำอะไรคะ หอนำอะไร หอนำนอ หอนอ อัวดอ นวด ใครทายถูก ต่อไป นี่รูปอะไรคะ รู้จักไหมเอ่ย ลูกคางใช่ไหม มันกำลังทำอะไรอยู่ หอนำอะไรเอ่ย หอนำมอ หอมออุนอ หมุน นั่นเอง ต่อไปโหผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรคะเนี่ย มีสระอุดอเด็กด้วย ทำอะไรคะ เอาเท้าทำอะไรอยู่ กำลังจะหยุดนะคะ หอนำยอ หอยออุดอ หยุด ต่อไป อ่า คำนี้คือคำว่าอะไรคะ หอนำอะไรดี หอนำอะไรดี หอนำยอ หอยออดอ ยอด หอยอ หยอ นะคะ หอยอก็อ่านไม่หยอ หอยออดอ หยอด ต่อไป อ้าว รูปภาพเต่ามันทำไมอะ เต่ามันเป็นยังไงเนี่ย มันทำอะไร ทำอะไร กิริยานี้มันคือคำว่าอะไร สระอายอยักษ์ หงาย หองออายอ หงายนะคะ หองอก็หงอ นะ หองออายอ หงาย ต่อไปนะคะ อักษรนำคำไหนเสียงเดียวกัน เรามาดูกัน อ่ะ รูปภาพจากวงล้อที่แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เขาชี้ไปที่นี่คือคำว่าอะไรคะ เหนียว หอนอ เอียวอ เหนียวกับคำนี้คำว่า หอมออนอ หมอนนะคะ เหนียวกับหมอน อ่ะ เป็นคำเดียวกับคำว่าอะไร อันนี้คือคำว่าอะไรคะ หนามใช่ไหม คำไหนคะ ที่ออกเสียงเหมือนกันกับคำว่าหนาม คือคำว่าเหนียวนะคะ หอนอเหมือนกัน หนามก็หอนอเหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อมา คำนี้คือคำว่า นวดนะคะ อ้าว ลองสะกดพร้อมๆกับคุณครูด้วย หอ นอ วัว ดอ นวด กับคำนี้คำว่า หมุน อ้าว ลองอ่านสิคะ หอ มอ อุ นอ หมุน จะตรงกับคำไหนในภาพนี้ ภาพนี้คือภาพ หมวก อ้าว คำไหนคะ หอนอหรือหอมอที่ตรงกับคำว่าหมวก หออะไรเอ่ย หอมอนะคะ เพราะว่าหมวกก็หอมออัวกอ หมวกหอนำมอม้าเหมือนกัน ต่อไป คำนี้คำว่า แหวนอ่ะลองอ่านสิคะหอวอแอนอ แหวนกับคำว่า หลังหอลออะงอ หลังอ้าวตรงกับคำอะไรในภาพนี้คะชี้ไปที่อะไรเอ่ย อ้าวคำไหนเอ่ย คำที่ ตรงกันก็คือคำว่าหลังนั่นเองค่ะหอลออะงอหลังนะคะเหมือนกับคำว่าหลอดหอลออดอหลอดใช้หอนำลอลิงเหมือนกัน ต่อไปคำว่าหยอดหอยออดอหยอดนะนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะต่อไป หอ งออายอหงายอ้าวตรงกับคำอะไร คำนี้คือคำว่าอะไรนะ คำไหนคะตรงกับภาพนี้ หองอหรือหอยอ หอยอนะคะเพราะว่าภาพนี้คือคำว่าหยุดหอยออุดอหยุดนะคะหอนำยอเหมือนกัน ต่อไป ผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ ดึงกระเป๋าตังมาคือคำว่าหมดหอมออุดอหมดอันนี้คือคำว่าหยิบหอยออีบอหยิบอ้าวคำไหนคะ ตรงกับภาพนี้ คำว่าอะไรเขาชี้ไปที่อะไรคะเนี่ยตรงนี้สีแดงๆคำไหนเอ่ยคำว่าอะไร คำไหนคะ หอมอเพราะคำนี้คำว่าหมัดนะคะหอมออะดอหมัด กับหอมอเหมือนกันนะคะใช้หอมอเหมือนกันต่อไปคำนี้คือคำว่า หวัดหอวออะดอหวัดกับคำนี้คำว่า หล่นนะคะหอลอโอนอหล่นไม่เอกหล่นอ้าวตรงกับคำว่าอะไรคะเนี่ย ชี้ไปตรงนี้คือเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรเอ่ยคำไหนตรงกับคำนี้คำไหนคะหอวอหรือหอลอ หอลอเพราะคำนี้คำว่า หลุมหอลออุมอหลุม ทายถูกไหมเอ่ย ต่อมา ใหม่นะคะคำนี้คำหอมอไอใหม่ไม่เอกใหม่ อันนี้คือคำว่าแหงนหองอแอนอแหงนอ้าวคำไหนตรงกับภาพนี้โอ้ยคำง่ายจังเลยนี่คำว่าอะไรคะ คำไหนเอ่ยหอมอหรือหองอหอมอหรือหองอหนึ่งสองสามหอ มอเพราะคำนี้คำว่า หมึกหอมออึกอหมึกอ่าใครทายถูก ต่อไป ไหลหอรอไอไหลไม่เอกไหลชี้ไปที่ไหลใช่ไหมอันนี้คำว่าอะไรคะ หนุนหอนออุนอหนุน ตรงกับคำว่าอะไรคะอันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ โอ้ยชี้ไปตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ กบเหลาดินสอใช่ไหมคือคำว่าอะไร คำไหนคะหอรอหรือหอนอ หอรอนะคะเพราะคำนี้คำว่าเหลาหอรอเอาเหลา อ่าต่อไปนี่คำว่าอะไรคะหวานหอวออานอหวานอมยิ้มใช่ไหมกับคำว่า หนักหอนออะกอหนัก อ้าวภาพนี้ล่ะ เอาไว้เหงื่อแตกเลยคือคำว่าอะไรคะ หอบอหรือหอนอที่ตรงกับภาพนี้ หอ นอคำนี้คำว่าเหนื่อยหอนอเอือยอเหนื่อยไม่เอกเหนื่อยนะคะคำว่าเหนื่อย ต่อไปนี้คำว่ายาหม่องหอมอองอหม่องไม่เอกหม่องยาหม่องกับ หวานหอวออานอหวานไม่เอกหวานนะคะหอมอกับหอวออ่ะ อันนี้คำว่าอะไรคะเอาหัวไปทำอะไรกับลูกบอล อ่าคำว่า มงใช่ไหมก็ต้องคล้องคำออกเสียงเดียวกับคำว่ามองใช่ไหมคะเพราะว่าหอมอเหมือนกัน เห็นไหมคะหอมอองอหมองไม่เอกหม่องกับหอมอโองอหมงไม่เอกหม่งนะคะอ่า อักษรนามต่อไปคำไหนทำให้สมบูรณ์ คุณครูมีคำทั้งหมดอยู่สิบคำค่ะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียน เติมคำเองนะคะวันนี้ให้เติมเอง อ้าวให้นักเรียนนะคะนำคำตรงนี้นะคะไปใส่ในสมุดนะคะเติมคำให้สมบูรณ์สิบคำนะคะใส่ในสมุดเลยเติมแล้วก็ ตอบลงมานะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะอันนี้ทำในสมุดนะคะหนึ่งงานนะคะ ให้นำคำนี้นะคะลงไปในสมุดนะ สิบคำนะคะไปเติมเฉลยเลยวันนี้คุณครูจะไม่เฉลยให้เดี๋ยวคุณครูจะไปตรวจนะคะเฉลยให้ทีหลังนะวันนี้ให้นักเรียนเติมเองเลยสิบคำนี้นะคะหอนำนะคะมีหอนำอะไรบ้างมีคำว่าอะไรบ้างเนาะมีสิบคำนะคะวันนี้เรียนคำหอนำไปเยอะเลยนะคะไปเติมเองนะและแบบฝึกหัดนะคะอีกหนึ่งอย่างก็คือเดี๋ยววันนี้จะเป็นใบงานนะคะออนไลน์ด้วยนะคะอีกหนึ่งใบนะคะทำในมือถือทำในคอมพิวเตอร์ทำในแท็บเล็ตของนักเรียนนะคะเป็นเติมคำหอนำเหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังใน ต่อไปนะคะใบงานออนไลน์นะวันนี้นะคะก็จะเป็นอักษรนำคือหอนำนอนะอ่า หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะเติมคำหอนำนอให้ตรงกับความหมายข้อที่หนึ่งหน่อของต้นไผ่เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ หนอ ไม้ อ่า นักเรียนก็พิมพ์นะคะ เติมลงไปแบบนี้นะ ไม่มีคำให้เลือกนะคะ นักเรียนต้องพิมพ์ลงไปเองนะคะ หน่อไม้ อ่า แล้วก็มีคำกับความหมายนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อ ข้อความที่พิมพ์หรือเขียนแล้วรวมเป็นเล่ม เรียกว่าอะไร อะไรสอสระอือ เออ เขาเรียกว่าอะไรคะ อ่า เติมลงไปนะ มี ห้า ข้อและ หนึ่งจุดสอง เติมคำหอนำในประโยคให้ถูกต้อง เจ้าภาพงานนี้เลี้ยงอาหารแขกจนอิ่มสำราญเต็มที่ อิ่มอะไรเอ่ย อันนี้เขาให้เลือกนะคะ อิ่มหนากับอิ่มหนำ อิ่มอะไรดีคะ อิ่มหนำสำราญเต็มที่ อ่า นักเรียนก็เลือกคำลงไปแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ วันนี้มีแค่ สิบ ข้อนะคะ แล้วก็กด finish เสร็จแล้วนะคะ ไปที่รูปแว่นขยายหนึ่งครั้งเพื่อตรวจคำตอบถูกต้องจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีคะแนนให้ด้วยนะคะ สอง เต็ม สิบ นักเรียนก็แคปตรงนี้นะคะ ส่งคุณครูนะ วันนี้มี สอง อย่างนะคะ ทำในสมุดนะคะ หนึ่ง งาน แล้วก็มาทำในใบงานออนไลน์นะคะ อีก หนึ่ง งานนะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ